สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูงานใบชื่อกัน
เขาแยกเป็นกลุ่ม
เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าของเรามีอะไรบ้าง กลุ่มที่3เขาแยกเป็นกลุ่มๆคิดเป็นกลุ่มๆเหรอ
แต่อันเนี้ยเรากลุ่มสามห้องข้างกลุ่มสี่
เราไปดูห้องข้างๆได้ปะ
ได้
ไปดิไป เราจะพาทุกคนไปดูห้องข้างๆกันนะคะ ไปกันเถอะ พาไปแนะนำของคุณได้ไหม คุณพาไปแนะนำหน่อย
นำไหน
แนะนำของคุณอะ
มา
ไปเร็ว โอเค
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูกลุ่มของเรากันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง
เย้ อันนี้คืออะไร
อันนี้ทุกคนคิดว่าเป็นอะไร
คือ
มันก็คือ
บัวลอย
เราเพื่อนยากหรือเปล่าจ๊ะ อันนี้คืออะไรอ่ะทางเหยื่อหรือเปล่าคะเฮ้ยอะไรบัวลอย
เราเพื่อนยาก ทางเหยื่อเหรอ บัวลอย
บัวลอยหีเลยหีบเลยหีบเลย
เออหีบเลย เฮ้ย ชาไทย
น้ำอะไรอ่ะน้ำส้ม
น้ำส้มเหรอ
อันนี้ใส่ที่เห็นสีเข้มอย่างนี้คือสีผสมอาหาร รอเล่น
นมใส่สีส้ม อันนี้น่าจะเป็นของมอปะ อันนี้
ฮะ
อ๋อ อันนี้ของมอ
นะของมอ
ดูนู่นดิ
นี่ของมอ ว้าว ใช่ สวัสดีค่ะ
เขินเลยค่ะ
อุ้ยคนเขียนสวยอ่ะ เลิศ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  นี่คือบรรยากาศ ไปดูต่อไปดูต่อ อุ้ยขอไปดูห้องนั้นได้เปล่า อะไรเนี่ย เขาเป็นอะไรเนี่ย
ทำไมมาเนี่ยทำไมห้องนี้เขาเฟิงเข้าตัว
โอ้ยห้องนี้เขามีแต่ของเค็มอ่ะ
อยากดูบ้างอ่ะ
ห้องนี้เขามีแต่ของเค็มอ่ะ
อุ้ยได้กลิ่นส้มตำยังไงไม่รู้ ขอดูได้เปล่า
ทุกคนจะจำได้เป็นแม่เป็นกันนะ
ห้องนี้คนเต็มเลยอ่ะ
เป็นความวุ่นวายที่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ถูกต้อง อันนั้นอาหารอะไรอ่ะ
เวียดนาม
เรามาดูของเวียดนามกัน นี่เป็นอาหารเวียดนาม
แล้วดูของที่ว่าหนูเอามามันไม่มีจานใส่อ่ะ เนี่ยมันอยู่ในนี้อ่ะ เขามีจานนะ
อันนี้ของเรานะทุกคนที่ทำเสร็จแล้วมีคองแคงข้าวโพดแล้วพิงกรอบ มีคองแคงสองรสชาติ แล้วก็อันนี้คือ น้ำกะทิ แล้วก็อันนี้ก็คือ ชาเขียวไทย แล้วก็ชาเย็นไทย โอเค มีแต่คนไทยตอนเนี้ย
ไอวอนอห้องเรามันยังไม่มาเลย
เฮ้ยไม่ต้องเสียตังค์ซื้อแล้ว
โลละเอ้ยครึ่งโล65
เออครึ่งโล30-40 บาท
เนี่ยอะไรใส่กระเป๋าใส่กระเป๋า
เก็บ
เหมือนจิ้นเหอยิงจงหงติงเซียงอยู่มาเลยจัง
นี่เราจะพาทุกคนดูขนมที่โรงเรียนให้โทษนะ นี่นะคะ อันนี้คือขนมเล็กๆ น้ำ
เฮ้ยห้องนี้น่ากิน
น่ากิน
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 น่ากิน น่าอีทรวมกัน
น่ากินบทน่าอีท
แน่
น่ากินมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเขามีน้ำแข็งด้วยอะ
เอามาไง
เลิศเกินอะเฮ้ยมีข้าวด้วยอะ อยู่นี่ ดูเขาโชว์ฝีมือศิลปะ
เดี๋ยวเราต้องวาดช้างไทยด้วยปะ
มันแต่งตัว
这个是张总，我是认不出张总了。
แต่ดูนักเขียนผิดทำไงอะ
ก็ด่า
คนดูเขาแต่งเหมือนแบบงานคริสต์มาสที่โรงเรียนเราตอนสมัยอยู่ประถมเลยทุกคนดู เหมือนมากเอาอาหารมาวางข้างๆใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะวันนี้คุณทำอะไรคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ทำบัวลอยค่ะ กับชาไทยค่ะ
เฮ้ย เลิศเดี๋ยวผมจะไปกิน
ได้ค่ะ
แล้วก็ ตอนนี้คุณกำลังทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้เรากำลังทำตกแต่งกระดานให้มันงดงามที่สุด ในสามโลก
โอเคอ่ะเราจะรอดูนะคะว่ามันจะงดงามขนาดไหนกันเชียว <laughs> แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาคนอื่นกันต่อนะคะ เหยื่อในวันนี้ โหทางเดิน หุยพอดีเป๊ะเลย บรรยากาศห้องนี้ค่อนข้างคึกครื้น เขามีลูกโป่งด้วย <laughs> อะไรเนี่ย ลิขสิทธิ์แน่ ต้องรีบพูดอะไรสักอย่าง ก่อนที่มันจะ
ตอนนี้เรากำลังวาดรูปเป็นสิ่งที่เป็นตัวแทนประเทศเราอยู่
ถูกต้อง
นั่นก็คือ
แปลน
งานนั่นเอง
ไก่ไก่
เอา
ก็คือช้างนั่นเองทุกคนเป็นช้างที่ถือธงประเทศไทยอยู่
โอ้ my god
งดงามงดงามตามท้องเรื่องเวอร์เวอร์
ถูกต้องเลิศเกิน ฮะ
คนนี้เนี่ยคือ
อันนี้คือของเวียดนามใช่ปะ
ใช่
โอ้น่ากินอยู่นะ
เป็นน้ำมีน้ำจิ้มข้างในเป็นเส้นผัก
ใช่มีน้ำจิ้มด้วยเออถูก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 
แล้วก็เนื้อสัตว์นะคะ
เลิศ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 
แตงกวา
เออเลิศเลิศเลิศในที่สุดก็มีของคาวแล้ว
น้ำลายไหล อยากกินของคาวอยากให้แบบหม้อใหญ่ๆต้มยำแล้ววางไปใช่
มีของคาว ใช่ไหม
ไอเจนี้อร่อย
จริงเหรอ
เสียชื่อดิโม
อ๋อ
อันนี้เราชิมแล้ว
เอ้า
เอาไปแล้วอ่ะ
ไม่เหมือนจริงกันเลยวะ เอามาดูช้างกันนะคะ เพราะว่าอะไรเขาว่าครกและส้มตำ
นี่อันนี้ต่อไปเราจะวาดเป็นวัดเราแต่ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่า
นึกว่าอาหารไทยซุ้มอาหารไทยมีแต่ของไทย
ตูนจะว่าเร็วมาดู เจดีย์มาดูเจดีย์
ว้าว กลิ่น น่าอร่อยสุดๆ อะไรคะเนี่ย โอ้ my god กลิ่นดีมาก
ดมกลิ่นดิดมกลิ่นดิ หนูขอลองถือถ่ายให้หน่อยได้ไหมสวัสดีพี่เตย
อ่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ
พี่จอกโก้
ถ่ายนี้แนะนำให้หน่อยว่ามี
อันนี้มีอะไรบ้างคะพี่เตย
อันนี้คือต้มยำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็อันนี้คืออะไรคะแนะนำยำมาม่ายำมา
เยี่ยมมอมอนะคะ
ผัดกะเพรากี่ผัดกะเพราไก่แล้วอันนี้มีอะไรคะ
ผักกะเพราไก่อันนี้อะไรคะ
เป็นสูตรแบ่งมาโอเคยำมาม่า
โอเคค่ะ
มีข้าวด้วยค่ะ
โอ้ยมีข้าวด้วยค่ะ
มีกะปิด้วยนะคะโอ้ my god มีกะปิด้วย
ว้าว
ว้าวเราจะมากินที่นี่นะคะ
น่าอีทกันจังเลย
น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ
เสียงเป็นอะไร
เขาส่งมาอย่างนี้แล้วต่อ
ไปไปเดี๋ยวหนูช่วย
ไปไหนอะโอเค ไป
Let's go
ไปด้วยดิไปดิมายืนด้วยกัน
ไม่เอาอายเขา
โหเร็วๆ
แนะนำแล้ว
อันนี้เป็นกลุ่มที่สาม
โอเค
กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของเราเอง
โอเค เอ้า หนูไปไงอะ
กลุ่มของเราก็จะมีนี่เลยของเวียดนาม
โอเค
อันนี้น่าจะ feel แบบว่าปอเปี๊ยะปะเวียดนามก็อันนี้เป็นของเราก็จะมีน้ำกะทิ
ว้าว
ถูกต้องน้ำกะทิและนี่คือเครื่องของเขา มีแคลงสองสีนะ
อุ๊ย น่าอีทมาก
แล้วก็มีทับทิมกรอบด้วย ตัวนี้มีข้าวโพดเป็นไงมีงาคั่วด้วย
เอ้ยอิจฉากลุ่มนี้จังเลย
เฮ้ย
เฮ้ยอิจฉา
ก็มากินที่นี่เลยแล้วก็อันนี้มี
นี่ไม่ชา
ชาไทยอุ้ยยังอุ่นอยู่เลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออชาไทยแล้วก็ชาเขียวนมอันนี้ฟุกทำ
เออ
แล้วตอนนี้เป็นของ มาเล
ของอะไรคะ
คนของคนมาเลทำไว้อันนี้เขาบอกว่ากินตอนวันปีใหม่ของเขาเป็นขนมน่าจะเป็นขนม
จริงเหรอ
แล้วอันนี้คือชานมของเขา
ว้าว
ส่วนนี้เป็นพวกที่มหาลัยเตรียมไว้ให้
ว้าว ว้าว
มีผลไม้อันนี้คือแคนตาลูปปะแคนตาลูปอันนี้มีปิ่งปิ่งทุกอย่าง
ว้าวว้าว
อันนี้มีองุ่น มีมะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำผลไม้ มีน้ำอัดลม มีขนม มีขนม มีส้ม แล้วก็มีขนม นี่เป็นไง
นี่เป็นไง
รวดเร็วปะกด
รวดเร็ว
ตึ๊ด ไป let's go let's go to the beach ไปต่อไปต่อ
ไปไปไป ไปไปไป
เหนื่อยอะตอนเนี้ย
อย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยอย่าออม
มาดูห้องนี้กันต่อ ห้องนี้ ห้องนี้
ห้องนี้มีอะไร
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้อาหารอินโด
อุ๊ยของอินโด
ฝั่งนู้นเป็นของเวียดนาม ถูกต้องใช่ไหม
อุ๊ย
เขาอยากอยู่ห้องนี้บ้างอ่ะ
เออ
ก็อันนี้ก็เป็นขนมเหมือนกัน ขนมของมอ มีตรงนี้เหมือนกันหมด
โอเค
แอบดู
ไป
อันนี้ก็น่าของไม่รู้เหมือนกัน
ไปเราไปห้องอื่นกันดีกว่าเราไปห้องอื่นกันเถอะ
อันนี้ไม่ใช่ห้อง กลัวกลัว
กลัวแล้วนะคะ
กลับมาห้องนี้ดีกว่าห้องนี้สนุก
กลับมาห้องนี้กลับมาห้องนี้
ถูก ห้องเราตกแต่งกระดานกันอยู่ ก็คือเขาจะให้เราตกแต่งกระดานแบบให้เหมาะสำหรับการเป็นใหม่ชื่อหัวข้อ
ว้าว
ฝั่งนี้ไอ้ตูนกำลังวาดแบบมีวัดนี่
วาดอะไรคะวาดอะไร ว้าวอะไรเนี่ยว้าว oh my god
Oh my god
วาดอะไรคะ
ให้ทายเอ้ย
เข้าตา
ใครเห็นวะ
วาดอะไรอ่ะ
ให้ทาย
ส้ม
หัวนม
วาดอะไรคะ โอ้ไม่เห็นสวยเลยไม่ต้องดูหรอกมาดูพี่เตยดีกว่า
อ้าว
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
แสดงว่าสวยเลยนะ
ว่าดีค่ะ
ฉันเป็นคนไทย
คนไทยเหรอคะ
ฉันเป็นคนไทย
ชื่ออะไรคะ
ฉันชื่อคงมิงลี่ ฉันชื่อคงมิงลี่
ไปกันต่อ ไปกันต่อ
คุณชื่ออะไร
ไม่มีชื่อ
ทำไมคุณไม่มีคิ้วอ๋อมีแล้ว
มีแล้ว ตื่นมาก็เป็นแบบนี้
เฮ้ยไม่เชื่อ
หมดแล้ว
รายงานสถานการณ์ของคุณถาปณีในตอนนี้นะคะ
เหนื่อยแล้ว พูดเยอะเกินไป
นี่คือคนไทยเหรอ
ฮัลโหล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 
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่กรุงโรมนะคะ
อ้าว
ฮะ
และอยู่กับช่อง
ช่องพี่เตยนะคะ
และนี่คือไก่บ้านนะคะ
ไปกันครับเมีย
ไปครับเมีย
ไปกันครับเมียเอ้า
พี่มาเล่นไก่บ้านหนูหน่อยดิไก่บ้าน และนี่คือไก่บ้านอ้าวหัวฉันอยู่ไหนอ่ะ
กดสองรอบ
แก
ไปกันครับเมีย
ไปกันครับเมีย
ไก่บ้าน พอแล้วได้มีไก่บ้าน
10 นาทีแล้วคลิปนี้ โอเค เดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่ง อันนี้เป็นคณะบดีคณะเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถ่ายพ่อผม
อ๋อ คนที่ดูแลคุณ
เราต้องไป present
รุ่นเหวินรุ่นเหวิน
present กันอยู่
เราไม่รู้ present ไงด้วย ไอตูนไงตูน
แข่งเนาะ
ของแข็งของแข็ง
เขากำลังจะชิมเปิดงาน อันนี้ของอินโด
马来西亚的咖啡多好喝啊！不是不是，好吃好吃好吃，好吃这好吃，这
在马来西亚，谢谢谢谢谢谢。
马来西亚的这个很好吃。
มาเลเซียของมาเลเออ Oh my god
ไม่ได้กินเลยเราก็ยังโอ้
ยัง
我可以要吗
โอเค
แบ่งกันได้ไหมคะเดี๋ยวไม่พอ
น่าจะมีช้อนอีกปะ
เอาเรียงมาเยอะเนี่ย เริ่มน้อยเริ่มน้อย มาแล้วให้แต่คนเริ่มน้อย เดี๋ยวพวกกูไม่ได้
ไอเตยเอามือออกหน่อยได้ปะโอเค
เริ่มน้อยเริ่มน้อยเดี๋ยวไม่พอ
เริ่ม เดี๋ยวไม่พอ เดี๋ยวไม่พอคนข้างหลัง ไม่มี
เบียดมากเลยอ่ะมันเบียด
นี่หอมมากเลยว่ะ
หอมหอม
เพราะตอนนี้เปิดถุงมาหืน หอมกับหืนนะคะ
งอนไว้ลุ้น
เฮ้ย โอ้มันก็กินของมันเองอะเนาะ
มันมีสีใสอยู่สีใสอยู่นั่นน่ะมันจะเล็กกว่าหน่อยนึง
อร่อยไหมน่ะ ลุงนั่นน่ะ
来一杯，来一杯。
อะไรแบบโอ้โห ไอ้ลุงนี่
ไอ้ลุง 奶茶，绿色绿色的。
พี่ซ่า
เป็นใครวะน่ะ 橙色跟草喝
ใครเนี่ยไอ้เตยโอ้ยตายตายตายลุง
ไอ้ลุง
ใครเนี่ย
อยากลองอันนี้ใส่ให้ใครวะเนี่ย เอานี่ไหม
再来一杯，再来一杯。
โอ้ยตายตายฉันไม่อ่ะ
不嘞，
กูให้พี่เจี๊ยบไปละ
不
同的颜色是味道不一样。
没有没有
对
我可以问一下他们是什么味的吗？
对
泰茶，泰国
是
泰国
奶绿
我就是还有一包泰国的那个绿茶。
等一下，等一下，เขาไม่กินงาไม่เอางาไม่เอางากูทำให้มันเองอยากทำให้มัน อันนี้ของใครเนี่ย
ไม่รู้
อยากทำให้มันไหน
เติม
这个能吃吗？
能吃能吃
是马来西亚的，我们新年才有的吃这个是年饼。
แต่มันให้มันกินเดี๋ยวมันจะบุญ ต้องเอาสีชมพูให้มันเดี๋ยวมัน
ไม่อ้วนทำไมดี
อันนี้ของมาลี
Nước mắm, nước mắm.
好吃吗？
Này,奶茶奶茶，3块3块一杯。Đây rồi, đây rồi, đi mẹ tập đứng lên tập bán.
เปิดแล้วเปิด QR code แล้ว
เปิด QR code จะขาย
奶茶奶茶，3块一杯。
แต่ค่อยเปย
3块一杯。
ตายตาย
Rồi. 奶茶，哎哎哎。
ไม่เจ้าไหนจ้ะ
服务员。
服务员。
来一杯，来一杯。
โอเคโอเค等一下等一下。
Cái này gọi là gì?
自己也不知道。
Sơn rẻ 20块一个。
20块
À,
ลูกค้าคนนี้เรื่องเยอะนะ
完了完了，
หัวหน้า
过来一杯，我请客，我请客。
โอ้โห
อะไรนะ
过来啊，来上一杯，我直接我请客。
โอ้โห
น้องจีอ่ะ
người ấy người ấy.
佳音，佳音，
我trà sữa.
佳音，怎么样？好吃吗？
好吃，非常好吃，我这辈子吃过最好吃。
哦，谢谢。
3块一杯，3块一杯。
ไหน
พอรออ่ะ
อ๋อ
ลูกค้ากูไม่กินเองเลยนะ
Mẹ là ăn không được à?
กินก่อนลุง
先吃再说话。
โอเค เอาจริงๆคนทำยังไม่ได้กินเลย
的那个春卷年什么？
Nó bảo là cái này chỉ có năm mới mới có.
新年吃的。ร้อนเลยเนี่ย คนเยอะมากช่วยด้วยออกไม่ได้ ออกไม่ได้ทำยังไงดี อยากกินอันนั้นน่ะ ไปตุ้นไปแล้ว
还有สู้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 นะคะ
สู้ๆนะคะ ตักเอง ยังไม่ได้กินเลยเลยสักอย่างหนูอะ ผมอยากกินบ้างอะ
อันนี้ของใครเอออันนี้
突尼西亚的美食，要试试吗？
รอพี่
Video belum?
哇哦，你好，可以介绍一下吗？
啊，可以的。
这是
印度尼西亚的美食
啊，
还有花生酱，还有
黄瓜、
黄瓜、
啊，
还有长豆，
哦，
还有豆腐，还有豆芽。
哦。
我这给你的。
你想试试吗？
我想试试。
Ayo, apanya? Bisa ada satu lagi kok. Misalnya
哦，
这个是放花生酱。
花生酱。
Dalamnya semua ada bawang.
โอ้谢谢เดี๋ยวเราไปลองชิมกันนะคะ谢谢你们ว้าว เราจะลองชิมกัน ของอินโด เฮ้ย กินเองเลยเหรอคุณ Oh my god
一点点。
ว้าว ขายดีนะตรงเนี้ย
ผมก็อยากเอาไปกินมากเลยอะแต่ว่า มันก็ต้องแบบ ให้คนอื่นกินก่อน
เฮ้ยเลิศอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาตรงนี้ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนมาตรงนี้ เราจะไปสำรวจทุกห้อง ผมกลับมาอีกแล้ว เป็นไงบ้างคุณ คุณพกข้าวมาด้วย
กินนี่นะคะ
อร่อยไหม
มันคือแบบน้ำพริกถั่ว
เออถั่วถั่วได้อยู่นะ คุณกินอะไรไปบ้างแล้ว ของอินโดใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ ของอะไรอ่ะ
อันนี้เวียดนาม อินโดมั้ง
อร่อยไหม
ว่าอันเนี้ย อร่อย
มีของอะไรบ้าง
เวียดนามอินโด แค่เนี้ย
โอเค ผมกินไปแค่ของอินโด
ทำไมห้องอื่นมายังอ่ะ
ไปมาแล้ว ห้องนั้นคนน้อยมากเลยอ่ะ
โอ้ยต้องไปห้องฟิลิปปินส์
ห้องฟิลิปปินส์นะ
เขาไม่ให้ไปนี่ฉันไปมาแล้ว
ไปได้ใช่ป่ะสรุป ไปได้เหรอ
พวกหนูไปมาแล้ว เราจะบอกว่าไม่ให้ไป ไปเล่นๆเฉยๆไม่ได้ไปกิน
จริงเหรอ ห้องผมคนเยอะมากเลย กินไปแล้วต้มยำกุ้ง อร่อยมาก ต้มยำกุ้งแบบแซ่บเวอร์
หยิบได้ป่ะ
เลิศเลิศฮะ
อะไร
ได้
กลัวนะกลัว
แต่กลัวเขาจะตบเรา
ได้ไม่ได้ยินเลย
ตรงนี้ไม่ได้กินอีกบ้าง
มีไข่เจียวน้ำพริกกะปิ
เฮ้ย เดี๋ยวลอง
ไม่ค่อยหิวไม่ค่อยหิว
มันเริ่มยมแล้วอ่ะ พี่ไม่เอามาจากไหน โอเคทุกคนเราจะมาลองกินอาหารไทยกันนะคะ อันนี้คือ อันนี้คืออะไรนะกะเพรา โอเค โอเคแล้วก็อันนี้คือยำมาม่า
แต่ว่าต้มยำกุ้งอร่อย เปรี้ยวเผ็ดมากค่ะ
ยำมาม่าก็อร่อยแต่ว่าอืดมันอืดแล้ว
เออแล้ว
อันนี้คือไข่เจียวแล้วก็กับกะปินะ กดลุกเฮ้ยอร่อยแล้วมีกะปิ
เหรอ
บอกใครดีวะ
อะไร
บอกว่ามันอร่อย
เรากินก่อนเดี๋ยวค่อยบอกเขา
อร่อยอร่อยอร่อยแล้วต้มยำกุ้งก็รสมาก แบบ เข้มข้น
แล้วมานั่งอยู่ตรงไหนดงเขา
อ๋อเปลี่ยนห้องแล้วทุกคนมากินห้อง108เป็นของฟิลิปปินส์ ดูสิว่ามีอะไรบ้าง น่ากลัวน่ากลัวมาก ห้องของฟิลิปปินส์ Oh my god เป็นห้องของฟิลิปปินส์โดยเฉพาะ ตอนนี้เราไปขโมยอาหารเขามาได้แล้ว เราก็จะมาชิมกัน อันนี้คือผัดเส้นแล้วก็มีปอเปี๊ยะด้วย โอ้น่ากลัวมาก ฝั่งนู้นโคตรสงบอะฝั่งนี้แบบว่า เมื่อกี้น่ากลัวมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปกินกัน รีวิว คาโบนาร่าของฟิลิปปินส์อร่อยมาก อยากรู้ว่าทำยังไงอ่ะ ขอโชว์แป๊บนึง ตอนนี้เหลือแค่นี้ คืออร่อยมากอ่ะ
อร่อยสุดในวันนี้
รส โอ๊ยเหนื่อยมากอะ
ต้องเต้นยังไงขอท่าเต้น ขอท่าเต้นเด็กใต้ มันเต้นยังไง
ดุกดิก
กลับ
เสร็จแล้วเราก็มาช่วยเขาถูเช็ดกระดองกระดานกระเดิน เก็บของ
มีลูกโป่ง
ตอนนี้เสร็จงานแล้วทุกคนเรากำลังจะกลับหอกันแล้วเรากลับคนสุดท้ายเราช่วยเขาทำความสะอาดโอ้เสียวไป
เดี๋ยวไป
โอ้โหวิ่งยังไงก่อน เขาจอดให้ตรงนู้นตรงนู้นนู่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 น โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราจะกลับหอกันแล้วสำหรับวันนี้ไปแล้วนะทุกคนอิ่มหนำสำราญเนาะบ๊ายบายได้กินอาหารหลายประเทศเลยบ๊ายบาย บ๊ายบาย